วิธีการพับกลีบกระทงในรูปแบบใหม่ๆนะคะ สวยงามมากๆ เริ่มต้นการทำนะคะ เราก็หันฝั่งสีด้านนวลเข้าหาตัวฝั่งแข็งหันไปทางขวา หาจุดกึ่งกลาง พับเฉียงฝั่งขวาเล็กน้อย โค้งให้อยู่กึ่งกลาง ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ กดฝั่งขวาลงและยกฝั่งซ้ายมาทับ ได้ระยะตามที่ต้องการเพื่อนๆเย็บแม็กได้เลยค่ะ กลีบที่เห็นตรงส่วนนี้เราจะประกอบตรงกึ่งกลางด้านในนะคะ เมื่อเย็บแม็กแล้วเพื่อนๆก็ตัดเก็บมุมออกให้ดูเรียบร้อยค่ะ และใบตองขนาดต่อไปนะคะ หันใบตองไปในทิศทางเดิมเลย หาจุดกึ่งกลางพับเฉียงฝั่งขวาเล็กน้อย โค้งให้อยู่กึ่งกลาง และฝั่งซ้ายก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นนำชุดกลีบแรกนะคะ วางตรงกึ่งกลางจัดระยะให้ได้ตามที่เราต้องการ ใบตองด้านขวา พับไปทางด้านซ้าย และซ้ายทับขวา จากนั้นก็เย็บแม็กและตัดเก็บมุมค่ะ ใบตองขนาดต่อไปนะคะ หันใบตองไปในทิศทางเดิม หาจุดกึ่งกลางพับเฉียงฝั่งขวาเล็กน้อย โค้งให้อยู่กึ่งกลาง ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกัน นำชุดกลีบแรกวางตรงกึ่งกลางค่ะ จัดระยะลดต่ำให้ได้ตามที่เราต้องการ มุมด้านขวา ให้เพื่อนๆจับใบตองนะคะ โค้งเข้ามาด้านในและยกมุมให้กว้างออกด้านข้าง แล้วก็ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ ได้ระยะมุมตามที่ต้องการแล้วเพื่อนๆก็เย็บแม็ก จากนั้นก็ตัดเก็บมุมออกได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการพับกลีบกระทงหรือว่ากลีบใบตองในรูปแบบใหม่ๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ